จะตีมาแล้วเผื่ออยากได้ถึงฟังเก็บไว้แล้ว
ที่เขาได้แล้ว เสร็จแล้วจะได้ไป แต่เจอผัดเสร็จหรือยังเนี่ย
ขับโลกคนเยอะเลยนะเว้ย
อ้าว ผักบุ้งผักบุ้งอยู่เนี่ย
ไอ้ที่ไม่เข้าเลย
หัวไม่ได้เตา
เอานะ ขายผมเนี่ยนะป้า เสร็จปุ๊บจะได้เอาเงินเนี่ยไปส่งให้โรดเรียนมหาวิทยาลัยดีๆ แล้วก็แบ่งเงินอีกส่วนหนึ่ง ไปซื้อเพชรซื้อทองเอาไว้ตอนในโรดจะแต่งเมียไม่ดีกว่า
กูแหวก
ไม่ได้นะเพราะไงอ่ะฉันก็ต้องกลับมาทำงานเหมือนกัน
บอลเหรอครับพ่อ
ขายแล้วได้มาสักก้อนนึงได้ใช้เราสักคันเพราะรายที่ฉันเรียนกรุงเทพจะได้ไม่อายเขานะยายนะ
แล้วทำไมเราไม่รู้
อืม
อ่ะ
รู้หรือเปล่า
ตายแล้วเด้อเออ
ชีวิตเนี่ยนะถ้าสมมติว่าเราไม่มีอะไรติดตัวไปไม่มีสาวที่ไหนเขามองหรอก
เออ
ได้ยาย ขาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หญิงมันสั่งไว้ไม่ให้ขาย
ทำไมปอไม่ใช้อันนั้นล่ะ
เรื่องจะ ไอ้หญิงแล้ว
ใช้แล้วเพิ่มชีวิตดิ
ตั้งแต่ที่
ไหน
ที่ถึงเขาเคย
อันอันของที่เปาได้มาน่ะ
ว่าไม่ให้ขาย
โอ้ไม่อยาก
เขาบอกว่าแต่ถ้าขายสิบขาย
ไอ้หญิงมันมีประโยชน์กับป้านะไม่ได้ช่วย เวลาป้าเนี่ยเดือดร้อนไอ้หญิงมันจะช่วยป้า
พี่จะคอยลงไปหมดแล้วป่ะ
ช่วยสิวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตายห่วย
ไอ้หญิงมันเป็นคนดี มันบอกว่าถ้าเดือดร้อนอะไรอะ
ไม่ตีใครหรอก
หามัน มันยินดีจะช่วย
ป้าเนี่ยเสียรู้เหมือนผมมาเลย
อืมอืม
ใช่พี่โอ้โห
เอามาเลย
เองไม่รู้อะไร
ออกไปแล้ว
ไอ้หญิงเนี่ยมันก็เคยบอกฉันแบบนี้เหมือนกันเวลาถ้าสมมติมันเดือดร้อน เกิดเดือดร้อนเข้ามาไปขอความช่วยเหลือจากมันมันทำยังไงรู้ไหม ไล่พี่มารู้มาจากบ้านไปเลย
โอ้ย
เพราะว่าเพราะว่าพี่มีประโยชน์กับมัน
ห้ามหนีเข้ามานะห้ามหนีเข้าบ้านนะ
มันเนี่ยตั้งใจจะช่วยเหลือคนที่มีประโยชน์กับมันทั้งนั้น เอานะไม่ขายก็ไม่ขาย
ตีแรงแรงว่ะ
ฉันไม่อยากให้ป้าเสียรู้เหมือนฉัน
ตัวตีแรง
อย่าไปเสียรู้หินแล้วกันนะป้า
โอ้ยทำไมไม่ใช้อันของที่เราได้มาน่ะถึงไม่ร่วง
จะให้ป้าไล่แล้วเท่าไหร่
ก็ชี้โถ
เออ
ไอที่เอาโปอาใส่
แล้วป้าจะขายเท่าไหร่นะจ๊ะ
ไอ้นี่มันอยู่ในเรื่องอะไร
ไม่ขาย